สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้เรามากินส้มตำด้วยกันครับผมวันนี้เราตำแตงไข่มดแดงนะครับคุณผู้ชม1ถาดนะครับผมกิน2คนเอาให้หมดวันนี้
เหลือแน่
นะลุยครับผมอย่ารอช้า เป็นเมนูที่แปลกๆนิดนึงนะครับผม
โอ้โห ไม่แปลกนะ
นี่ ฮะแปลกไหม
ไม่แปลกแต่ผมไม่เคยกินเอง
เออเนาะมาคุณผู้ชมโอ้โหครับ
<laughs>
โอ้โห
อ๋อคำแรกคำต่อไปก็เล็กลงเล็กลงใช่คำแรกแข่งมัน
คำแรงแห่งหมาน คำแรงแห่งหมานเอ้า เป็นไง สุดยอดเหรอ
มัน
<laughs> ขอมันหมานครับคุณผู้ชมมาครับผม
สุดยอด สุดเต่งกระดิ่งแมว ชัยโยโฮฮิว
หมดคำสิวาว <laughs> หมดคำสิวาวครับมาครับคุณผู้ชม
อร่อย
แซ่บๆด้วยกันนะผม นี่ แตงก็กรอบ
ตำไข่มดแดง เอาคู่กันไปได้อีกได้ ไข่มดแดงมันเยอะ เอาคู่กันมันแตก
เราตักกินแบบนี้เลยคุณผู้ชมเราไม่ต้องคลุกนี่น้ำก็มีน้ำส้มตำมี
แล้วก็ช้อนงี้
ช้อนไปเลยนี่
โอ้ อะไร
ผักก็มีชะอมนะครับผมแล้วก็มี
สลัด
สลัดแล้วก็มี ผักกระถินเล็กน้อยครับ นี่
กัดมือ
ดูความอร่อยอ่ะความอร่อยนั่นกับกัดมือครับคุณผู้ชม นี่
กัดนิ้ว
ใส่แตงไป ขออนุญาตหยิบใส่นะครับ
คำแรกเมื่อกี้คือแบบ น้ำนมไข่อ่ะมันมันมาก ต้องตักน้ำตำงี้แล้วก็ช้อนขึ้นงี้ นี่เลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยขึ้น เอาพริกออกหน่อยแล้วก็
เด็ด สุดยอด
ถ้ารวมที่กินมารอบนี้เปลืองสุด เพราะไม่มีข้าว
เราอยากกินแบบให้มันสุดไปเลย ไข่มดแดงก็คือไข่มดแดงครับคุณผู้ชม
สุดยอด มะเขือเทศ แต่เข้ากับตำดีมาก
เข้านะ
เข้าเลย เฮ้ย
มันยังไม่ไปเกาะอีกเหรอ เพื่อนตายไปหลายตัวแล้วนะ ยังไม่ตายอีกตัวนี้
ไอหัวเขียว
มันเหมือนไข่อ่ะ เนาะมันเหมือนน้ำนมอ่ะ
ก็ไข่อ่ะ
มันหอมเหมือนน้ำนมอ่ะคุณผู้ชมไข่มดแดงอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าไข่แมงมันนี่สุดกว่านี้นะ ถ้ามันไข่แมงมัน นี่ ทำมาเลย
อย่าได้หยุดความฟินทุกคนเราต้องตักใส่ตักใส่
คำละ10 บาท
ตอนไข่กิโลละ600
แบบไม่มีเงาะเลยนะ
อันนี้ อันนี้มีเงาะแล้วลดประมาณ100แต่ที่ตลาดนัดข้างนอกบ้านเรานี่โลละ300
คนจนคืออาย
ตลาดนัดธรรมดาจะถูกกว่า แต่ก็มันไม่มีในวันนี้มันเป็นวันนี่นะ ก็วันเสาร์
ใช่ วันวาเลนไทน์ไปไต่หนู
เห็นไหมครับ สีบ้าทุกคน
เพลงสู้ชีวิตเลยนะเพลงเนี้ย
นะ
<laughs>
เคยไปไต่หนูไหม
เคย
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
ไปอย่างเดียว
ถ้าไปคนเดียวอ่ะไม่ได้หรอก ต้องไปกับ ใครสักคนอ่ะไปกับพ่อก็ได้
ไปกับแฟนนะ
แฟนไม่มี
โสด
เอาไหนมา
ไม่เอาแล้วนะ ไม่ต้องมีแล้ว อยู่คนเดียวไปสด
เดี๋ยวไปอ้วนกัน
<laughs>
จะอมหน่อย
ใส่น้ำปลาร้าเท่าไหร่ในวันนี้ ไม่เห็นเข้มข้นเลย
น้ำปลาร้าหมดขวด
มี1 ขวดแล้ว
อันนั้นเค็ม มันไม่แซ่บเหมือนอีกขวด
หมูยอครับทุกคน
สุดจริงๆ สูนมาเข้ามาไอ้ สูนมาเข้ามา
อย่าบอกใครเชียว เมนูนี้อย่าบอกใคร
ทำไม
เดี๋ยวเขาจะเอาไปตำ
แนวคล้ายๆตำป่านะ แต่ไม่มีหน่อไม้ นี่เหรอ
เราไม่ชอบชะอมทุกคน
ไม่ชอบ
อ๋อกินผักนี่ไม่ชอบอ่ะ ชะอมอ่ะกินกับส้มตำเด็ดเด็ดมากนะ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ
ผมชอบสลัด แล้วก็กระถิน กินแบบส้มตำนะ
อืม อืม
ทรมานไปนะคนที่แพ้ไข่ <laughs>
เคยกินป่นไหมป่นไข่มดแดงอ่ะ
เคย
นะ
แต่ไม่ชอบ อันนี้อร่อยกว่า กินแบบนี้อร่อยกว่า
นะอย่างนี้มันก็อร่อยดิเต็มปากเต็มคำอ่ะ แบบนั้นอ่ะเขา
มาถึงกินแบบก้อยอร่อยกว่า
เขาจะมาป่นครับคุณผู้ชมป่นแล้วกินกับข้าวเหนียว
มันจะเละผมไม่ค่อยชอบ
ป่นเหมือนป่นตออะไรอย่างเงี้ยน่ะถ้าทางภาคเหนือเขาจะ ป่นกัน ถ้าภาคอื่นไม่รู้เขาเรียกอะไร ป่นไหมหรือไง
ตอนนี้
ป่นเหรอ
ให้เรียกอะไรบี้อะ
<laughs> นี่ไง สุดยอดเลยเนี่ย
แต่เงาะมันเริ่มมีเยอะแล้วเนี่ย
เอ๊ะวันนี้นกกระว่าวไม่ร้องไหม ฮะ
ไม่รู้ ไปหาอาหารแล้วเปล่า
ไปอยู่ไหนหรือเปล่า ปกติร้องทุกเย็นนะคุณผู้ชมทุกเที่ยงทุกเย็นเลยอะ ตอนนี้เงียบไปเนี่ย
มันโดนสอยแล้วหรือเปล่า
ทักปุ๊บร้องเลย
อืม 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 ให้เกิน
มาคุณผู้ชม
เหลือน้อยละ เอารวมกันเลย
ลุยครับผม คนเลย
เอาดีกว่าเดี๋ยวมันเหลว กินเปลืองมากเลย เปลืองจริงๆ ที่แกงมาเอ้ยที่กองเมื่อกี้เนี่ย ทำแบบ ได้หลายเมนูเลยนะ เยอะมาก
เอาเมนูนี้ก่อน <laughs> เมนูนี้ได้เด็ดเด็ดมาก
ขายจานเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ขาย
นะ ทานได้เหรอ500
แพงจังอะ
อ้าว ซื้อมดมา300ทุกคน ไข่มดนี่ซื้อมา300หมูยออีก วัตถุดิบอื่นอีก ค่าตำ100
อืม
ผักอีก ค่าตำไม่ถึง100ค่าตำได้ประมาณ60-70 บาท นอกนั้นค่าวัตถุดิบหมดเลย
อ๋อกำไรประมาณเท่าไหร่
70 บาท
คุ้มนะคุ้มแต่ต้องกินกันหลายคน
เมนูอร่อยอ่ะคุณผู้ชมเนาะ มันไม่ของป่าของที่หายากอ่ะปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งเงี้ย มันก็ต้องแพงเป็นธรรมดา
อันนี้ก็จะมีหน้าร้อน
ส่วนหน้าหนาวมีอะไร
สตรอเบอรี่
หน้าหนาวมีสตรอเบอรี่หน้าร้อนมีไข่มดแดงมีไข่แมงมันหน้าฝนมีอึ่ง
หน้าฝนดีสุดจริง
หน้าฝนมีอึ่ง มีเห็ดเผาะมีเห็ดมีหลายอย่างเลยนะหน้าฝนอ่ะ
เห็ดกับอึ่ง ตู้เยอะ
มีคุณผู้ชมนะครับขอมาให้ผมกินอึ่งบ้านผมฝนยังไม่ตกเลยคุณผู้ชมฝนยังไม่มีเลยครับผมอึ่งยังไม่ออกนะ
ยังครับ ร้อนตับจะแตก
รอสักประมาณหลังเมษาไปอ่ะ
ประมาณ2 เดือน
อีกประมาณเดือนครึ่งหรือเงี้ยน่าจะได้กินอยู่นะครับผมรออีกสักแป๊บนึงครับทางอีสานนี่เขากินกันหมดแล้วนะ
ครับ
อึ่งต้มอึ่ง มีคุณผู้ชมขอมา
เขากินน้ำลายไหล
เราก็น้ำลายไหลต่อไปนะครับผมยังไม่มีเลยนะฮะถ้ามีเนี่ยจัดแน่นอนครับผม
แถวบ้านเราเนี่ยเยอะเยอะมาก
เยอะไปจับให้หน่อยนะปีนี้ เยอะมากๆอ่ะ
ๆแล้วเดี๋ยวผมไปด้วยปีนี้
ไปดูว่านนท์จะจับได้กี่ตัว
ผมนี่จับมาบ่อย จับทุกปีอะ
มิก มิกปีที่แล้วไปกับมิก มิกนี่แบบ
ได้เยอะไหม
ไม่เอาอะไรไปใส่มิกอะ
ก็เอามายังไง
พี่ใส่เสื้อกันหนาวพันให้อะ ทำเป็นถุงแล้วฮะ
ปันมา
มัดเนี่ยมัดคอเนี่ยเอาใส่เสื้อมา จับตะพายมาองโป้งเลย
หลุดเพาะลง
ตอนพี่
มาจับอึ่งแล้วไม่เอาอะไรไปใส่
ไม่เอาอะไรไปใส่อะคุณผู้ชม
ถุงปุ๋ยละต้องมีถุงปุ๋ย
เห็ดออกเยอะเนี่ยเดี๋ยวปีนี้พานนท์ไปเก็บ
พี่เกมเดินทั้งคืนเลยปีที่แล้ว
เดี๋ยวปีหน้าปีนี้แหละ เราจะไปก้านเห็ดละโงกกัน
เห็ดละโงก ผมอยากหาเห็ดเผาะมากกว่า
เห็ดเผาะด้วย
อยากหา เพราะในบรรดาเห็ดเนี่ยผมว่าเห็ดเผาะอร่อยสุดละ
เห็ดดอกเห็ด ละโงกเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบ
ใช่
มันยางนะมันแกงนะมันยาง
ผมชอบเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะเอามาผัดเอามาอย่างเงี้ยอร่อย
ราคาสูงด้วย
อร่อยด้วย โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ จัดนะครับผมไข่มดแดงกินกับส้มตำตำแตงหมูยอนะครับผม
เกลี้ยง
เด็ดมากนะครับผมเมนูนี้ยังไม่เคยกินเลยนะครับวันนี้ก็จัดกันสักหน่อยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ